เครียดชิบหายเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอา พวกมึงมาทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไปตีแบดเลยตีแบด
เออ เครียดว่ะ
ทำอะไรอยาก
กูไม่อยากไปตีแบดอ่ะทำไมต้องไปตีแบดวะ
ทำอะไรอยาก
ไม่มีอะไร
เอาออกมาอ่ะ
อันนี้กูก็ไฟฟ้า
นั่นมึงดูอีกแล้วมึงไม่เชื่อฟังคำไอ้แก้มอีกแล้ว
กูก็เชื่อไง
ก็ในบุหรี่ไฟฟ้ามันมีสารนิโคตินเท่ากับการที่เราสูบบุหรี่มวน20-50 มวน และมันสามารถทำให้เราอะเสพติดง่ายกว่าการที่สูบบุหรี่มวน10 เท่าเลยนะ
แล้วมันส่งผลยังไงวะ
ก็อย่างแรกเลยนะ อันตรายต่อสมอง มันทำให้ระบบประสาทอะมีความอ่อนไหวแล้วมันเกิดการชักได้ง่ายด้วยของอันตรายต่อหลอดเลือดทำให้หลอดเลือด เสื่อมสภาพทำงานได้ไม่เต็มที่และมันทำให้เกิดโรคสมองตีบและหัวใจวายได้
ก็กูเครียดไงทำไมกูกลับไปสูบใหม่มันก็คลายเครียดดี
แล้วมึงเครียดอีกแล้วนะมึงก็ต้องสูบอีกแล้ว
เออก็กูไม่รู้ว่าอะไรที่มันช่วยหายเครียดน่ะก็กูเคยสูบอันนี้แล้วมันหายเครียดไง
นี่ไง
เออนี่ไงไปเล่นแบบพวกกูนี่ไง
เนี่ยแบดอ่ะเออว่าจะไปเล่นแบดอยู่
มันจะหายเครียดยังไงวะ
โอ้ยตีกันก็สนุกเออ
ไปมึงลากมันไป
ไป
เอา
ไปไปลากมันไป
ชนะ เออจริงอะเร็วๆแม่งเหนื่อยชิบหายเลยแค่เล่นเสร็จ
เออดิ เออมือหมดแล้วเนี่ย
ไงมึงนั่งพักชิวเลย
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ หายเครียดยังวะมึง
หายแล้ว
หายแล้ว
เนี่ย
Bombastic side eye. Criminal offensive
โอ้โหมึงดูมือไอ้เหี้ย
side.
เฮ้ยแต่แม่งเหนื่อยจริงเหนื่อยแบบหายเครียดเลย
แม่ง เออแต่มันสนุกมากเลยนะ
เออ
ทีเนี้ยมึงก็ไม่ต้องดูดแล้ว
เออกูก็เพิ่งรู้ว่านอกจากบุหรี่ไฟฟ้ามันก็มีกิจกรรมพวกเนี้ยช่วยให้หายเครียดได้
ไปไปอีกสักรอบ
กูเหนื่อยแล้วเพื่อนอย่าเลยอย่าเลย
อยากจับมือนะ
เตะมือ
เออมือข้างๆก็
เฮ้ย
มือกูก็ไม่ไหววะโทษที
ดี
เฮ้ยแต่มือกูสะอาดแล้วไหม
อยากเดินไหมล่ะ
ลองไหม
เฮ้ย
เนี่ย
เออเดี๋ยวกูจะอันนี้เลิกยุ่งแบบจริงจังแล้ว
เอาไปหมด เออ
แต่มึงดูไอ้สองคนที่เราเพิ่งเดินผ่านมาดิมันก็สูบนะเว้ย
อืม มันก็อย่าไปนี่เขาสิเขาจะสูบก็เรื่องของเขา
ขอบใจพวกมึงมากเว้ยมาชวนกูออกมาทำกิจกรรมอะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นกูก็ไม่รู้กูจะทำอะไรกูว่าสูบบุหรี่เนี่ยแหละก็ช่วยคลายเครียดสุดแล้ว
มันมีกิจกรรมตั้งเยอะแยะที่เราทำได้อะเราก็ทำ
โอเคกูว่าเลิกยุ่งจริงจังแล้วรอบนี้กูจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้ว
ปังเออ
ชานมกันดีกว่า
เออชานมดีกว่าเหี้ยแม่งเหนื่อยมือ